ภาษาไอทีวันละคำ สนับสนุนโดยเครือข่ายสหวิทยาการแห่งราชบัณฑิตยสถานในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี วิทยาลัยการศึกษาทางไกลอินเทอร์เน็ตศรีศักดิ์จามรมานสถานเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ
นำเสนอโดย ศาสตราจารย์ ดร.ศรีศักดิ์ จามรมาน ศาสตราจารย์ระดับ 11 บุรุษคอมพิวเตอร์แห่งเอเชีย บิดาอินเทอร์เน็ตไทย บิดาอีเลิร์นนิงไทย
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมศรีศักดิ์จามรมาน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการภาษาไอทีวันละคำวันนี้ไม่เสนอเป็นคำนะครับเสนอสองคำรวมกันเป็นวลีนะครับเป็น Acoustic Coupler ครับ Acoustic Coupler นะครับของราชบัณฑิตยสถานใช้คำว่า ตัวคู่ต่อทางเสียงนะครับ เป็นอุปกรณ์สื่อสารแบบเดียวกับโมเด็มนะครับมีลักษณะเป็นเบ้าสำหรับวางหูโทรศัพท์และเชื่อมต่อโดยวางหูฟังของเครื่องโทรศัพท์กับ Acoustic Coupler นะครับเพื่อสามารถติดต่อสื่อสารกันได้ระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์ 2 เครื่องที่อยู่ห่างกันนะครับ Acoustic Coupler นะครับทำหน้าที่แปลงสัญญาณดิจิทัลจากเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งให้ไปเป็นสัญญาณเสียงผ่านทางหูฟังโทรศัพท์นะครับแล้วก็แปลงสัญญาณเสียงจากโทรศัพท์กลับเป็นสัญญาณดิจิทัลเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นรูปของ Acoustic Coupler ที่ใช้เมื่อพ.ศ. 2513 ถึง 2523 นะครับทางซ้ายนั่นก็เป็นแบบบางกว่าหน่อยแล้วก็ต้องยกหูฟังมาวางนะครับทางขวานี่เห็นสีอย่างชัดเจนเลยนะครับ ผมก็เคยใช้ตอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยมิสซูรีนะครับ ในช่วงก่อนปี 2525 นะครับบริษัท Bell System เป็นบริษัทในสหรัฐอเมริกานะครับที่ได้รับสิทธิผูกขาดในระบบโทรศัพท์ในอเมริกาแล้วเบลก็สามารถกำหนดกฎเกณฑ์เกี่ยวกับผู้ที่ใช้ Acoustic Coupler ไว้อย่างเข้มงวดกวดขันนะครับถ้าไม่ใช้อุปกรณ์ที่ผลิตโดยบริษัทเบลก็จะไม่สามารถต่อเข้าระบบโทรศัพท์ได้ถ้าจะใช้ของเบลก็ต้องจ่ายค่าเช่าให้บริษัทเบลนะครับ ในยุคนั้นนะครับโทรศัพท์ตามบ้านเรือนก็มีสายติดกับผนังเลยนะครับแล้วก็เชื่อมต่อกับตัวเชื่อมซึ่งระบบโทรศัพท์ทั้งหมดนะครับตั้งแต่ต้นสายจนถึงปลายทางบริษัทเบลควบคุมทั้งหมดเลยนะครับถ้าใครไม่ได้รับอนุญาตจากเบลก็เอาไปใช้ไม่ได้ครับ เมื่อถึงปีพ.ศ. 2499 นะครับ ทางศาลหลังจากมีการฟ้องกันนะครับ ระหว่าง Hutch-A-Phone นะครับ กับ Carterfone ว่าอนุญาตให้ใช้ตัวเชื่อมต่อโทรศัพท์ผลิตโดยบริษัทอื่นๆก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นของบริษัทเบลนะครับ แล้วก็บริษัท AT&T หรือเบลนะครับ มีสิทธิ์ในการควบคุมอุปกรณ์ต่างๆที่เชื่อมต่อกับระบบโทรศัพท์ของเบลแต่ศาลก็มีคำสั่งให้ฮัชโฟนดำเนินการของตนเองได้ โดยเข้าไปใช้ระบบของเบลแล้วต่อด้วยตัวเชื่อมโยงของฮัชโฟนนะครับ ต่อมาในปี 2511 นะครับมีคำตัดสินของศาลในกรณีการฟ้องจากคาร์เตอร์โฟนนะครับว่าอนุญาตให้ใช้อุปกรณ์ต่างๆที่ไม่เป็นอันตรายต่อระบบโทรศัพท์นะครับ ไปเชื่อมต่อกับเบลได้ทั้งนั้นถ้าไม่เป็นอันตรายกับเบลนะครับ จากการตัดสินดังกล่าวนั้นเนี่ยนะครับก็ทำให้เกิดนวัตกรรมต่างๆมากมายอาทิเครื่องตอบรับโทรศัพท์แบบอัตโนมัตินะครับหรือ answering machine นะครับแล้วก็เครื่องโทรสารเครื่อง fax machine เครื่องโมเด็มนะครับความจริงในประเทศไทยเราก็เคยมีกฎหมายว่าการจะต่อเชื่อมเครื่องต่างๆอาทิเครื่องแฟกซ์นะครับต้องขออนุญาตจากองค์การโทรศัพท์แล้วจ่ายค่าเช่ารู้สึกจะเป็น เดือนละ50 บาทหรืออะไรทำนองนั้นนะครับจ่ายค่าเช่าสายของเขาสำหรับเชื่อมต่อแม้แต่จะเป็นอุปกรณ์ของเราเองนะครับ ระยะแรกๆนะครับผู้ผลิตอุปกรณ์ในการเชื่อมต่อระบบโทรศัพท์มักผลิตเป็นระบบสัญญาณเสียงมากกว่าสัญญาณไฟฟ้าและเริ่มมีอุปกรณ์จำพวกการคำนวณหรือคอมพิวเตอร์มากขึ้นก็เลยต้องใช้ Acoustic Coupler ในการต่อกับระบบโทรศัพท์นะครับ ในยุคแรกๆนั้นนะครับความเร็วในการเชื่อมต่อของ Acoustic Coupler ก็อยู่ที่ 300 บิตต่อ วินาทีนะครับแล้วจึงเพิ่มขึ้น เรื่อยๆนะครับ วันนี้นะครับเราก็ทราบความหมายของคำว่า Acoustic Coupler นะครับหรือ ของราชบัณฑิตสถานก็ใช้คำว่า ตัวคู่ต่อทางเสียงกันนะครับพบกับผมศรีศักดิ์ จามรมานในรายการภาษาไอทีวันละคำใหม่ในวันต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ